ไทเทเนียมนะคะ ปล่อยเพลงมา ห้า วันนะคะ ก็ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเมื่อวานนี้แล้วค่ะ แต่ประเด็นที่ติดกลับไม่ใช่เรื่องความเดือดร้อน เออไม่ใช่ความเดือดของดนตรีหรือว่า rhyme ที่ติดหู ให้สมกับเป็นการกลับมาของแรปเปอร์แถวหน้านะคะ แต่เป็นเรื่องของเนื้อหาของเพลงที่อาจจะดูไม่สร้างสรรค์สักเท่าไหร่ หลายท่อนดูเหมือนเสียดสีคนรุ่นใหม่ แล้วก็อาจจะมีอวยตัวเองด้วย อย่างท่อนที่บอกว่าไม่ต้องถามใครสร้างมาตรฐานให้พวกตืดอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้เองนะคะ และท่อนที่บอกว่าเปรี้ยวปลอม แน่นอนว่าคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ตามไปทั้งในเพจไทเทเนียม และใต้คลิป YouTube ด้วย บางส่วนมองว่าอายุไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาข่มใคร ไอเดียตกยุค แต่สำหรับในแวดวงดนตรีแล้วการแรปเสียดสีหรือข่มที่เรียกว่าการ diss เป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมฮิปฮอปมีกันมาตั้งแต่นู่นนะคะยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่เริ่มมีวัฒนธรรมฮิปฮอปเกิดขึ้นในสังคมเมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคนในวงการกันหน่อยว่าเขามองกันยังไงบ้างค่ะ
เหมือนกับอัตตาครับว่าแบบบางคนก็ไปทางจิตวิญญาณ บางคนก็ไปทางวัตถุอะไรเงี้ยนะครับ ก็บางทีก็จะพูดถึงว่าฉันมีนู่นฉันมีนี่ฉันมีนี่ อาจจะมีจริงหรืออาจจะไม่มีหรืออาจจะอยากมีแบบนี้ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องราว คนที่อาจจะไม่ได้โดน diss หรือโดน diss แล้วฟังแล้วคิดว่าเฮ้ยเขาว่ากูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็ต้องมีความไม่ชอบบ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ คราวนี้จะ diss ใครยังไงก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการ diss กันการ battle กันเนี่ยมันก็มีส่วนเรื่องที่จะหยิบเรื่องที่มา battle กันเนี่ยมันจะมีผลกระทบในวงกว้างแค่ไหนก็ก็ต้องดูเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าการ diss กันมันก็มีกันมาตั้งนานแล้วครับ ของไทยก็ไม่ได้มีอยู่ทีมเดียวหรือสองทีมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็กดแชร์ด้วยนะตอนนี้นะ
แม้การเสียดสีเป็นรูปแบบหนึ่งของการแรปนะคะ แต่หลายคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมองว่าการดิสเครดิตเหมารวมเจเนอเรชันใดเจเนอเรชันหนึ่งแบบนี้ อาจไม่ใช่ค่านิยมที่ยุคนี้เขาชอบกันแล้วนะคะ ขณะนี้ขณะที่ทุกวันนี้ค่ะเพลงแรปถูกนำมาขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆ มีความคมคายในประเด็นสังคมเยอะขึ้นนะคะ การที่เนื้อหาเพลงแรปยังก้าวไม่พ้นการ diss กัน จึงอาจเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ได้คาดหวังเอาไว้แบบนี้นะคะ ว่าวงที่บุกเบิกของวงการฮิปฮอปไทยเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน จะมาแนวนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะนี่ตอนนี้กระแสพูดถึงไทเทเนียมก็แรงอย่างที่รู้กันนี้นะคะ